7 โรคร้ายนะครับที่ต้องระวังครับเมื่อท่านต้องการที่จะดื่มกาแฟครับ สวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 7 โรคร้ายนะครับที่ต้องระวังครับเมื่อท่านต้องการที่จะดื่มกาแฟครับกาแฟในปัจจุบันมันเป็นอะไรที่ผมว่าแทบจะอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเลยเนาะการดื่มกาแฟนี่เป็นเรื่องปกติมากๆครับแต่ก็มีสิ่งที่เราจะต้องระวังใช่ไหมครับและนี่คือ 7 โรคร้ายที่ท่านจะต้องระวังครับเมื่อท่านจะดื่มกาแฟครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับขอบคุณครับสรุปนะครับ7 โรคร้ายที่ต้องระวังครับเมื่อท่านจะดื่มกาแฟครับ ก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าคลาสสิกนะครับการดื่มกาแฟแล้วก็เป็นแทบจะเป็นชีวิตประจำวันของเราไปแล้วในตอนนี้นะครับ โรคที่ต้องระมัดระวังนะครับโรคแรกก็คือโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือโรคหัวใจขาดเลือดหัวใจเต้นเร็วเกินไปเต้นช้าเกินไปพวกนี้ต้องระวังเพราะว่ากาแฟจะกระตุ้นให้เกิดภาวะหัวใจที่เต้นผิดจังหวะมากขึ้นหรืออาจจะเต้นเร็วมากขึ้นทำให้อาการที่เป็นอยู่แล้วเป็นมากขึ้นหัวใจที่ตีบตันหัวใจที่ขาดเลือดกล้ามเนื้อหัวใจที่ตายอยู่อาจจะมี ภาวะที่ เป็นมากขึ้นก็ต้องระมัดระวังนะครับดื่มได้แต่แนะนำไม่เกินวันละ 1-2 แก้วก็คือ 100-200 มิลลิกรัมถ้าท่านยังควบคุมโรคต่างๆได้ไม่ดีผมแนะนำว่าเต็มที่ก็1แก้วพอครับตอนเช้านะครับมาต่อกันที่โรคที่2ครับนั่นก็คือโรคความดันโลหิตสูงครับสำหรับผู้ป่วยที่ควบคุมความดันโลหิตสูงได้ดีท่านจะดื่มวันละ 1-2 แก้วไม่ว่ากันนะครับแต่ถ้าท่านควบคุมความดันโลหิตสูงได้ไม่ดีเลยผมแนะนำให้งดกาแฟไปก่อนเพราะมันอาจจะเป็นสาเหตุที่ท่านควบคุมความดันโลหิตสูงได้ไม่ดีนั่นเองครับมาต่อกันที่โรคที่3ครับนั่นก็คือโรคกระเพาะครับสำหรับผู้ป่วยที่นานๆเป็นโรคกระเพาะทีเนี่ยจะดื่มกาแฟก็ไม่ว่ากันวันละ 1-2 แก้วแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามท่านเป็นโรคกระเพาะมันทุกวี่ทุกวันรักษาไม่หายสักทีกาแฟอาจจะเป็นสาเหตุเพราะตัวกาแฟจะกระตุ้นให้หลั่งกรดในกระเพาะอาหารมากกว่าปกติดังนั้นแนะนำให้งดกาแฟและรีบพบแพทย์ถ้าท่านยิ่งอายุเยอะส่องกล้องดูกระเพาะอาหารดูซิมีโรคอะไรแอบอยู่ครับมาต่อกันที่โรคที่4ครับอันนี้ก็อันตรายนะครับนั่นก็คือโรคต้อหินนะครับก็คือความดันในลูกตาสูงซึ่งถ้าเป็นมากๆเนี่ยอาจจะตาบอดได้เลยนะครับอันตรายสุดๆนะครับและตัวกาแฟเนี่ยจะทำให้ความดันในลูกตามากขึ้นถ้าท่านเป็นโรคต้อหินยังไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องนะครับและมีอาการ ปวดตาอยู่ตลอดตาผ้าตาเบลอกาแฟผมขออนุญาตให้งดก่อนและไปรับการรักษาที่ถูกต้องนะครับไม่งั้นอาจจะตาบอดได้เลยทีเดียวนะครับ มาต่อกันที่โรคที่ 5 ครับ อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันครับ นั่นก็คือภาวะขาดวิตามิน B1 นั่นเองครับ ก็คือจะมีภาวะเหน็บชาต่างๆนะครับจากการขาดวิตามิน B1 อีตัวกาแฟเนี่ยแหละครับ มันจะไปยับยั้งการดูดซึมวิตามิน B1 เข้าร่างกาย เพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นโรคภาวะขาดวิตามิน B1 จริงๆ ไม่ใช่แค่เหน็บชาเฉยๆนะครับ ต้องเหน็บชาแล้วไปตรวจว่าไอ้วิตามิน B เนี่ยมันขาดนะครับก็แนะนำให้งดกาแฟ เพราะไม่พอครับที่กาแฟเนี่ยมันจะไปยับยั้งการดูดซึม มันยัง เขาเรียกว่า ทำให้วิตามินที่ละลายน้ำต่างๆของเราเนี่ยขับออกทางปัสสาวะมากกว่าเดิมด้วย ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยทีเดียวนะครับ มาต่อกันที่โรคที่ 6 ครับ อันนี้พบมากเลยในผู้สูงอายุโดยเฉพาะเพศหญิงครับ นั่นก็คือภาวะกระดูกพรุนนั่นเองครับ ตัวกาแฟและคาเฟอีนเนี่ยจะทำให้แคลเซียมในกระดูกของเราเนี่ยลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่มีภาวะกระดูกพรุนผมไม่แนะนำให้ดื่มกาแฟครับ และแนะนำให้ทานแคลเซียมเสริมทั้งจากยาและทั้งจากอาหารให้พอเพียง และเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านมีมวลกระดูกที่ยอดเยี่ยมแล้วท่านก็กลับมาดื่มกาแฟได้เหมือนเดิมครับผมมาต่อกันที่โรคที่ 7 ครับ โรคสุดท้ายซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่โรคเท่าไหร่ครับ นั่นก็คือคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่นั่นเองครับ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่นี้เนี่ยนะครับ ไม่แนะนำให้ดื่ม น้ำที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนเลย เพราะอะไร เพราะว่าตัวคาเฟอีนนี้นี่เนี่ยครับจะไปทำให้ลูกรักในครรภ์ของคุณแม่นั้นเนี่ยเวลาคลอดออกมาเนี่ยมีน้ำหนักน้อยเล็กหรือต่ำกว่าเกณฑ์ ซึ่งจะทำให้เกิดโรคต่างๆได้ง่าย ร่างกายไม่แข็งแรงนะครับ คุณแม่ก็คงไม่ happy ใช่ไหม เวลาเราอาจจะคลอดลูกทั้งทีลูกเราก็อยากให้ลูกเราแบบอ้วนจ้ำม่ำน่ารักอ่ะอะไรประมาณนั้นอ่ะ แต่อย่าอ้วนไปนะ เอาพอดีพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นคาเฟอีนก็คงต้องงดนะครับ ไหนๆบ้างล่ะ กาแฟ ชา ชานมไข่มุก โอ้โห นะครับ พวกนี้นะครับก็ต้องงดนิดหนึ่งนะครับ หรือว่าพวกน้ำอัดลมต่างๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขกับการดื่มกาแฟและรอดพ้นจากโรคร้ายต่างๆครับ สวัสดีครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปครับ ขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า 70 ล้านคน มีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับ เพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากหัวใจ